โอ้
โอ้
เดี๋ยว
โอ้นี่ได้อยู่เนาะ เนาะดอกงามอยู่ครับ
โอ้นี่จ้ะ
อืม
เอานี้ได้วะ <laughs> ได้อยู่จ้ะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ถึกน้ำฝนเนาะ
อ๋อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนครับนี่บอไซจะปาเข้าป่าหาเห็ดก่อแดงเห็ดทั่วไปเนาะเห็ดผึ้งเห็ดอย่างครับวันนี้
จ้า เก็บบักบกไว้นำนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ นี่เจอบบกเขาเก็บบกตัวครับเนาะ
ถึงหนาเพิ่นละเนาะถึงฤดูเพิ่นละ
ครับเพื่อจะได้เก็บละ ครับผม
<laughs> วู้หล่นเต็มต้นเลยจ้ะบักบกก็ได้นะ
เก็บที่มันขายของเนาะขายของครับ
เป็นหน่วยเขียว
หัวมันขายไว้เนาะ
ๆจ้ะ ปกติมาเก็บมันนี่แหละจ้ะในต้นมันไปกินเนาะ
ครับ
เนี่ย เป็นหน่วยเขียวๆเขาก็จะไปเก็บ แบบนี้เขาไปเก็บเลยจ้ะเขาจะไปเก็บหมองงัวมันค่ายไว้เนาะ
เก็บเอาไปตากในบ้านไว้ก่อนครับเนาะ
จ้า
ครับ
อ้าว
อ่าปลากอแดงนะครับ
ดอกแหลกแหงมาเนาะจ้ะอุ้ยงามค่ะ
โอ้
มันมันมัน ปาด
อืม
ปาดเป็นก่อเลย
ครับ
ปาดจ้ะ อยู่กันเป็นครอบครัวเลยเนาะ
ครับ
พ่อแม่ลูก มีลูกหน่อยเพิ่น
นี่ไงเขาน่ะโดน โดนต่ำใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเขาลามอยู่นะ ก็แดงนะจ๊ะ ดอกที่หน่อย
ชูมเดียว ก่อแดงครับ อืม
เป็นน้ำฝนสดชื่นเนาะ
ครับ
จูมหนึ่ง สองจูม ปาด <laughs> จุ่มเลย
โอ้ โอ้
ดอกงามคักเนาะ
ครับ
เอาเด้อหามีดอกนึง มันหน่อยอยู่เนาะ
นี่ ครับ
สองจูม จีหนึ่งดอก
สามดอกเนาะ
สามดอกจ้ะ โอ้ย จุ่มเบลอเลยเก็บมาให้เนี่ยพอถึง
ผึ้งไข่
ดอกนี้กำลังหน่อยเนาะ นี่ โอ้ย เห็ดผึ่งทหารอู้ดอกบักไงจ้ะนะ แสบเนาะขมๆหวานๆจ้ะ
ครับ
ก่อแดงหนึ่งดอกจ้ะ
ก่อแดงครับ
จุ่มในอุมุอยู่
อืมโอ้ ดอกเดียวเนาะ ผมนี่ มันมีปลาไปจีเนาะ
จ้ะ
ปลามันเคยหันนักเลย อืม
ปาด
รางวัลปลอบใจ ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวสองจุ่มก็เอาเนาะ
ครับ
หายังไง
เพื่อไปตั้งหน้าปลาหันเนาะ อืม สองดอก พุ่นหันดอกจะเหมาะสนะ
จ้ะ โอ้ย แต่ว่าออกห่มละบ่หลายเนาะ
ครับ
ยังออกบ่ทันหลายอยู่จ้ะ งามจ้ะวะ ทางนี้เป็นเห็ดกอหน่อยเลยจ้ะ
มีงอน
โอ้ สงสัยออกแมงกินเนาะ
ครับ
ขี่กันออก
อืม
ใบใหม่โป๊กเพิ่นไหวเด้อ
ครับ
จุ่มนึง ผมนี่สิมักออกไปปลายปีเนาะ
ครับ
ก็ต้องกินเนาะจ้ะ
จีงามมานะ ของต้อง อืม
ปาด ออกสามจุ่ม จุ่มกันอยู่
งามเลย ก่อแดง
ก่อแดงหนึ่งดอกจ้ะ ปาดงามค่ะเนาะ สองดอก บานนะจ๊ะอันนี้
จีครับ
โอ้มีดอกไม้ที่เป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ โอ้
จ้าทมนี่คือออกหลายแท้
โอ้
นี่ดอกนี้
สิบดอกอย่างเงี้ยเนาะ
เรานี่ว่าได้แล้ว
ครับเอา เอาเอาก่อนครับ
อันนี้ก็บ่ได้หรอบ่ใช่เนาะ
<laughs> เอาเอาสีดีกว่าครับ อืม สีงามๆ
จ้า ก็บ่เคยได้เก็บหลายเทื่อได้โฮมนี่เนาะมีแต่ดอกสองดอก
ครับ เสียหายหลายดอกก็ สองดอกแล้วเนาะ
เสียไปสองแล้ว
<laughs> นี่ครับ
ยามมามื้อนี้เฮ้ยยังคือเป็นเพิ่งๆอยู่
โอ้นี่ได้อยู่เนาะ เนาะดอกงามอยู่ครับ
โอ้นี่จ้ะ
ครับ อืม
เอานี้ได้วะ <laughs> ได้อยู่จ้ะนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ถึกน้ำฝนเนาะ
อ๋อครับ
สิมานกับมานเอาง่ายๆตัวนี้
ครับ
เอาพอเป็นหมูเนาะ
ดีมาเท่าหลายดอกเนาะ
จ้ะ
เสียหายสองดอก เอาไว้ให้เป็นแม่พันธุ์พอง นี่ครับ
ตกถึงตา
โตโล่นตา อืม
โอ้ยเดี๋ยวสิตามหาพ่อ <laughs> อ้อยอีกละ
มืดมืด
ของใคร
ข้ามมาสามสี่สันสี่ดอยเนาะ <laughs> บะอีกสองแกน
ทัวร์เลยเนาะจ้ะเนาะ
สองดอกครับ
แม่วันปีนี้เฮ็ดหนึ่งโงกบ่ใครออก
หายาก เขียม
โอ้จูม สีขาวเอาพัดน้ำมันหอยแซ่บๆเลยจ้ะนี่
<laughs> เอาได้เนาะ อืม
โอ้
โอ้
แดงไปลึกเลย ดอกนี้เนาะ โอ้เห็ดผึ่งแดงนั่นจ้ะ มาออกในเห็ดกอแดง
อืมสามดอกครับ งามอยู่ครับ
โอ้มันมีดอกเดียว สองจุ่มนะจ๊ะ บนไหน โอ้นี่นี่นี่ กำลังสิออก
อืม
ว้าแต่ละจุ่มเนาะ
ดูอย่างงาม
จุ่มงามๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เอาซะ
โอ้
นี่หอดเห็ดผึ่งอันนี้จะนี่นะ
อืม
เห็ดผึ่งดังแห ขมๆคือกันหักขมมาแห้งเนาะ แสบอยู่ซะแน่ว่ะ อันนี้เคยกินเพราะว่าอยู่บ้านแสดงศรีสะเกษมี
ครับ เคยเก็บเตือเนาะ
จ้ะ
ยังออกบาน
แต่แต่บ้านเนาะสองดอกอะ
ครับ ออกบานครับ
เป็นหนึ่งใส่กันนะจ๊ะเนาะ
ครับ
งกบ้านเดินอึงแสบ ขาเพิ่นบ่อยากไปนำ
ต้องสาด
ยังมีดอกจุ่มให้เก็บอยู่
ครับ
เห็นเถาถิ่มไปหลายอยู่เนาะ
อืม
ผึ้งทองคำ มื้อนี้บ่ใครเห็นหลายเนาะ
ครับ เริ่มจะหมดลงเนาะ
<laughs> ออกสองสามมือก็หมดแล้วเห็ดผึ้ง
ครับ
ดอกนึง ออกกลางทางยางกลับมา
คำครับ ทองคำ บานงามอยู่ครับ
สองดอกนะจ๊ะ ทองคำดอกนึงจ้ะ
อืมทองคำสองดอก
ออกคนละมุม
เอาเห็ด กระตาน้อยมาใส่ซ่าใหญ่กันเนาะ
จ้ะคือสิได้สาหนึ่งแล้วจ้ะน้องมื้อนี้
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเต็มตาพอดีตานี่เต็มแต่ว่าตานี่บ่เต็มตอนนี้ก็เลยจะเอาเรียงใส่มันเต็มแล้วจ้ะ
ครับ
แล้วเราสิเก็บบักบกกันเนาะ
ครับ
เก็บบักบกไปนำจ้ะ
มก มะกอกมันก็เริ่มร่อนเริ่มแห้งแล้วเนาะ
จะเริ่มแห้ง
ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> เอาไปมือละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ครับเอาไปตากบ้านเนาะ
จ้ะเอาไปตากไว้บ้านมันก็จะแห้งพอดี
ครับ
เก็บ ตามมื้อนี้ละจ้ะออกไป
ครับผม
ในหนทางก็จะมีคนเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาเก็บกันนะจ๊ะช่วงนี้เพิ่นเริ่มว่างกันละ ก็จะมีชาวบ้านขึ้นมาเก็บกันหลายเด้อบัดนี้
ครับ
ปลาก็สิคึกคัก
อืม
เก็บบักบกกัน เงินทั้งนั้นนะจ๊ะเนาะอยู่ในป่านี่
ครับ
<laughs> เป็นเงินถ้าผู้ใดมันผู้ใดขยัน
ทั้งว่าบักคายก็เขาก็รอเก็บ
เราเก็บไต่ต้นมันเนาะ
ที่มัน ต้นมันที่มันร่อนเนาะ
แต่ว่าอยู่นี่โชคดีอย่างคืองัวเพิ่นกินและคายไปให้เฮาเนาะ
ครับ
เฮาบ่ต้องรอเพิ่นแห้งในต้นถ้ารอแห้งในต้นนี่พุ่นแหละ
ครับ
มกราพุ่นเนาะจ้ะเนาะ
ครับมันแห้งเผื่อมันร่อนเนาะ
มันสิ แห้งมันสิร้อนเอาคนเดียวมัน อันเฮาก็ยังได้เก็บก่อน
ครับ
ตอนนี้กับบ่าวใส่กะสิพาพุ่นน่ะเนาะลอยกระทงพุ่นแหละจ้ะกว่าสิได้เซาเก็บเห็ดกันเนาะ
ครับมัน เดือนพฤศจิกาบ่เนาะ
จ้ะ
ครับ
เฮาต้องเก็บ
เก็บไปไว้บ้านก่อนครับ
ไปไว้ ไผรอไผสร้างไว้ก็
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเด้อจ้ะกำลังเก็บถึงหนามันล่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวถ้าพาเซตมาได้จะเอิ้นไปบอกเนาะ <laughs> ครับผม
จ้ะ พุ่นแหละหนาแรงพุ่นแหละหนาหนาวพอดีเนาะ
ครับ ครับผม
ดอยสูงก็สูงสูงเลยจ้ะนี่
ครับ
ดอยอยู่ทางนี้แค่แน่เนาะย่างขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
บางทีเขาเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปได้เนาะ
จ้ะ
เอาใส่กระสอบต่างมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไว้
หน้านี่ก็เริ่มเริ่มเก็บละ
ทยอย
เก็บบ่ทันเดี๋ยวหมูป่าสิมากินหมดเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> เลี้ยงกับหมูปลาแล้วนี่
<laughs> ถ้าเฮาบ่เผาเก็บอันที่กองไว้นี่หมูป่าเพิ่นก็สลาดเด้
ครับ
เพิ่นมากินอันที่กองกองไว้นี่จ้ะเปลือกสิแตกกระจายหมดเลยแหละ
ครับ
ทางได้เป็นไข่ตรงนั้นแห้งจ้ะ ทางนี้บ่ทันแห้ง
อืม
เอาไปหล่อนไว้ละ
ครับ
เก็บไปมือละถุงมันจะหน่วยมันเนี่ย
อืมใหญ่ดีเนาะ
หน่วยบักบก กระบกมาจ้ะเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้น กินหอสมัยไปเด็กหน่อยโอ้ไปเก็บ เดี๋ยวนี้ตามอีสานบ่ใครมีเลยเดี๋ยวเพิ่นแห้งแล้วค่อยมาเก็บใหม่
ครับ
ตามอีสานบ้านเสาแหนมัน เฮ็ดหน้าปังมันตายเหมือนนะจ๊ะเนาะ เวลาพาเนี่ยก็ได้เอาไปอีสานนำเลยนี่ เอาเมื่อบ้าน
ให้พี่ข้างนอกกินด้วยเนาะ
จ้ะ บ้านเฮาเขียมล่ะเพิ่นน่ะ
หายากเนาะทางอีสาน
มัน เฮ็ดหน้าปังแซ่น้ำต้นเพิ่นตายหมด ย่างหาความแห้งๆว่าซั่น
ครับ ฝนมันตกด้วยเนาะ ครับ ถ้าแดด แดดแห้งๆมันก็แห้งเว้ย
แดดฟาด
ครับคืนฝนก็ตกดินๆกันอยู่เนาะ ครับ
อืม
อืม
บ่สามารถแบกออกไปหลายได้เด้อจ้ะป่ามันไกลเนาะ
อืม
เก็บเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆมัน ไก่หนทางเขาจังคอยเอาหมด <laughs> ใส่กระสอบขี่รถเอา
ครับ
เตือกันนาแรงพวกป้าพวกนานาเพิ่น ขึ้นมากันไปกุมไปกุมมวน
ครับ
<laughs> มือรุ่นจะได้เก็บทางในเพิ่นแหล้วเนาะบัดนี้เนาะนี่ยังนอกอยู่เด้จ้ะ
ครับ
พุ่นละ ปลาเฮ็ดแดงกอที่เฮาเก็บมื้อนึงอ่ะ ก็เม็ดใหญ่คือกัน ติดถุงติดมือไปมือละหน่อย
เก็บไปทีละหน่อยละหน่อยเนาะสะสม จะตากไว้ก็จะ แห้งไวจะได้พาเร็วเนาะ ครับ
จ้าถ้ามันแห้งเร็วเราก็พาได้ไวเด้อนี่จ้ะ
ครับ ไม่ไง
กาเพิ่นก็ขึ้นหลายหลายเลยจ้ะ
ครับ
กาบกบกในป่านี่ก็หลายคัก เดี๋ยวมันแห้งเราก็มาเล็มเอาใหม่เนาะ
ครับ กองเป็นกอง
โอ้จอมปลวกคืออีหยังนี่ ปลวกบ่
คุยไหม
<laughs> เอาอันนี้มาโกยโกยใส่ถุงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เก็บให้เมืองกันได้อจ้ะว่านี่คือบักบก
ครับ
บางคนบอกก็บ่ฮู้เนาะว่า ลูกอะไรในหนทาง
เอฟ ซี บางท่านอาจจะได้ติดตามคลิปก่อนๆเนาะปีก่อนเนาะ
<laughs> จ้ะ
ครับ
ก็เลยเขามาติดตามใหม่เนาะ
ครับ
ถ้าได้บ่ใช่เก็บบักบกกันทุกปีจ้ะ
ครับ
หน้าแล้งไว้ตะผ้าหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ยังมีหำดายอยู่เนาะสนัด
ไป
มันเปียกครับ
คือจังมืดฝนมาแถวพุ่น
ครับ <laughs> มันมืดแต่แดดครับอ่าผลงานของเขาครับ เก็บปะบกตัวเรานี่ <laughs> ครับผม
หมานหลายอย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับ มาสำรวจพอบกตัวมันแห้ง
ฝนยังตกอยู่เนาะจ้ะก็เลยเก็บบ่ทันได้หลาย
ครับมันบ่แห้งแต่เตือนเนาะ ครับ
หน่วยบกบกเนาะจ้ะนี่
ครับ เก็บมาพอไปได้ก่อนครับ เห็ดกอแดงเห็ดตะไคร้เห็ดผึ้งเขาก็ได้อยู่ครับหมานอยู่เนาะ
จ้า จ้าวันนี้หมานเข่งใหญ่เลยเนาะ
เห็ดผึ้งก็ เห็ดผึ้งมันได้หมดหลายครับมันบานแล้วเนาะ
จ้า
ครับ ครับวันนี้ก็ลาปีแล้วน้องพี่บ้านก่อนเนอะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุย channel ครับทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า